จริงๆแล้วพี่ฟอร์ดเริ่มมาทำงานกับ vogue ได้ยังไงคะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้ผ่านการสัมภาษณ์เขาบอกมาเลยว่า
ว่า
ถ้าจะเปิดนิตยสาร vogue ในประเทศไทยเนี่ยขอคนนี้เป็นบรรณาธิการ
ไม่ใช่ว่าเราไปสนใจไปติดต่อเขาเถอะจะเอาเข้ามาไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เขาต้องมาเลือกเราเอง
เขาต้องมาเลือกแล้วตอนหลังเนี่ยถึงมาทราบว่าเขาได้ทำวิจัยในเมืองไทยแล้ว
ทำการบ้านเรียบร้อยแล้ว
ทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็เข้าไปถามกับผู้ลงโฆษณาหลาย ๆ บริษัท ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ถามว่าใครเหมาะสมหรือว่าคือพูดไปแล้วจะหาว่าโม้แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยนั่นคือขั้นตอนของเขาจริง
<laughs>
ๆ นะครับเขาก็บอกเลยว่า vogue จะมาอยู่เมืองไทยเนี่ยคุณสนใจที่จะเป็นบรรณาธิการไหม
ต้อง อ๋อแล้วก็เชิญคุณฟอร์ดไปคุย
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ยินพี่ฟอร์ดพูดหลายครั้งแล้วค่ะ ต้องเป๊ะ ต้อง perfect
เออ
เป็นบกแบบไหนคะเนี่ย ลูกน้องกลัวหรือเปล่าใช
เออการทำงานใช่ไหมการทำงานใช่ไห่มเออ
เป็นคนไม่น่ากลัวนะครับ เป็นคนค่อนข้างจะเปิดโอกาสให้กับทุกๆ คนได้โชว์ผลงาน เป็นคนที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีความคิดเห็น
อืม
และไม่ใช่เป็นเผด็จการ
อ่า
เป็นคนที่อยู่ด้วยเหตุผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ
อ่า
ในการทำงานหรือว่าเหตุผลทางด้านครอบครัวทำไมวันนี้มาทำงานสาย เพราะว่าคุณแม่ป่วยหรืออะไรเงี้ยคือ
อ่าอ่าต้องคุยกัน
เราต้องคุยกันเป็นคนรับฟังของฟอร์ดเนี่ยคือเป็น
ต้องมีเหตุผลให้
open door policy คือประตูออฟฟิศฟอร์ดจะไม่เคยปิด